เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ รุ่นผ้าป่าปีหนึ่งหก บล็อกหางกระรอก สวัสดีครับ วันนี้มาชมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะครับ อันนี้จะเป็น รุ่นรุ่นผ้าผ้าป่านะครับจากผ้าป่าปีหนึ่งหก นะครับ เป็นเป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อท่านเสียปีหนึ่งเจ็ด นะครับปีหนึ่งหก อันนี้เป็นบล็อกบล็อกนิยมของรุ่นนี้เขาอะนะครับบล็อกเจ็ดหางกระรอกก็คือตรงตรงอักขระตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายตัวนี้ตัว ตัวหกนาฬิกาเนี่ยนะครับ จะเป็นเลขเจ็ดนะครับแล้วก็ หางหางเลขเจ็ดจะเป็นลักษณะของหางกระรอกเป็นพุ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราเรามาส่องดูนะครับเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ เหรียญทองแดงรมดำก็บล็อกนี้เขาก็แกะบล็อก ปีพศเนี่ยก็ ก็จะเป็นปีพศของของรุ่นแรกนะครับปีศูนย์สามนะครับทางวัดนี้ชอบทำ แกะแกะย้อนพศนะครับอันนี้ออกปีหนึ่งหก อันนี้ ปีอันนี้บล็อกก็จะเขียน หน้าเหรียญเขียนปีศูนย์สองห้าศูนย์สามนะครับแต่ว่าอันนี้พศเนี่ยสังเกตว่าพอจะจะไม่มีจุดนะครับพศเนี่ยจะไม่มีจุด นะครับบล็อกนี้เขาลืม รุ่นนี้เขาไม่ได้แกะจุดมานะครับ ถ้าถ้าเป็นพศไม่มีจุดก็จะเป็นรุ่นปีนี้ นะครับแต่หน้าหลวงพ่อจะไม่เหมือนนะครับจะไม่เหมือนกับของรุ่นแรก หรือรุ่นสองนะครับ เพราะแกะบล็อกใหม่ขึ้นมานะครับพศก็ไม่มีจุดนะครับสมัยก่อนเขาเขาเรียกว่า เหรียญรุ่นศูนย์ใหญ่นะครับตัวศูนย์สามเนี่ยตัวเลขศูนย์นี่จะจะใหญ่กว่าบล็อกแรกเยอะนะครับ ก็เป็นเหรียญทองแดงรมดำเหรียญนี้ถือว่าสภาพไม่ได้ใช้นะครับค่อนข้าง สวยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็มีทองแดงเออรมดำเปิดบ้างตรงจมูกตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีเปิดเปิดบ้างนะครับ ตัวหนังสือเขาก็จะมีไหลๆนะครับ นะครับมีไหลๆนะครับตอนปั๊มกระแทกก็มีไหลๆนะครับ เป็นเหรียญที่เขาก็ มีหลายบล็อกนะครับแต่ถ้าบล็อกหางกระรอกเนี่ย นอกจากสังเกตตัวเลขเจ็ดนั้นนะครับ ก็ลองดูที่ ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงตรงปีเนี่ยนะครับตรง อายุแปดสิบสองปีนะครับปีขอบเหรียญตรงนี้นะครับ ขอบเหรียญถ้าเกิดว่า ช่วงอื่นเนี่ยเขาก็จะกลมเป็นสันนะครับเป็นเป็น เป็นเส้นผ่าหวายนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะเว้าเข้าไป เหมือนตัวตัดเนี่ยเขาจะเว้ากินตรงนี้เข้าไปนะครับเป็นเส้นตรงตรงนี้อยู่ ตรงตัวปีนะครับถ้าสังเกตโดยรอบเนี่ยก็จะจะสมมาตรหมด พอมาสะดุดตรงตัวปีเนี่ยก็จะเว้าเข้าไปกินลึกเข้าไป พลิกข้างเหรียญก็จะมีเว้าเข้าไปนะครับ ตัวตัดตรงนี้จะเว้าเข้าไปนะครับสำหรับรุ่น บล็อก บล็อกหางกระรอกนะครับซึ่ง ราคาก็จะสูงกว่าบล็อกธรรมดาไอ้บล็อกบล็อกเจ็ดอย่างอื่นนิดนึงนะครับ อย่างนี้ครับ ตัวเลขเลขเจ็ดตัวนี้นะครับตัวยันตัวนี้จะเป็นหางหางเลขเจ็ดเนี่ยจะเป็นพุ่มขึ้นมาเหมือนกระรอก นะครับถ้าพลิกอย่างนี้ก็จะยิ่งชัด พลิกอย่างนี้ก็จะเหมือนกระรอกเข้าไปใหญ่ นะครับเขาเรียกเจ็ดหางกระรอก นะครับ ส่วนธรรมชาติก็เหรียญก็จะเป็น ลักษณะของการตัดปี ปีหนึ่งกว่านะครับตัดฉีกนะครับ บางจุดก็เต็มใบนะครับ บางจุดก็ฉีกนะครับเป็นธรรมชาติ นะครับ ให้ชมดูนะครับ เหรียญ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับ รุ่นผ้าป่าปีหนึ่งหกนะครับบล็อกหางกระรอก ขอบคุณครับ